ดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเปิดไข่กาชาปอง อี พี ที่สอง และมันก็อยู่ตรงนี้ไงล่ะคะ เห็นใช่ไหมคะ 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 พอเห็นแล้วเนี่ย วันนี้เราจะมาเปิดไข่กาชาปอง เปิดไข่กาชาปอง อี พี ที่สอง ห้าลูกเหมือนเดิมนะคะ สามบวกสองได้เท่าไหร่ ห้าใช่ไหมคะ นี่ไง ห้า และหนูไม่ได้เปลี่ยนของข้างในนะคะ หนูไม่ได้เปลี่ยนของข้างในแต่ว่า ก่อนที่จะเปิดเนี่ย วันนี้จะต้องเล่นก่อนที่จะเปิดนะคะ อันแรกอยากให้หนูเล่นแบบไหน เล่นโยนหรือว่าเล่นเอาไปจุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำทำไม อ๋อ เล่นโยนใช่ไหมฮึบ ฮึบว้ายโยน ฮึบ ฮึบเออลม ฮึบ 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 โอ้ หนูลืมบอกไปว่าว่าหนูอยู่ในห้องไหน ให้ทายสิว่าอยู่ในห้องไหน หนูอยู่ในห้องนอนที่มีเตียงสองชั้นนั่นเองค่ะ แล้วดูนี่นะ หนูจะโยนส่งไปไป โอเคมาเปิดกันคนคิดว่าเป็นอะไร คิดว่าเป็นอะไรนะคะ ฮะ อ๋อ สโนไวท์ ถูกต้องค่ะ สโนไวท์เดี๋ยวหนูประกอบให้ดูนะ นี่ค่ะ สโนไวท์ สโนไวท์ของหนูค่ะ สโนไวท์ สโนไวท์ตัวแรก แล้วต่อไป และ และนี้คืออะไร อะไรนะ อ๋อ บอกว่าคาทูริใช่ไหม ถูกต้องค่ะ เจ้าคาตัว เจ้าคา เจ้า เจ้าลูกไก่ มี มีดอกไม้สีเหลืองติดอยู่ที่หัว ชื่อว่า อยู่ อยู่ อยู่ในการ์ตูนชื่อว่าคาชูริ จิ๊บจิ๊บนั่นเอง ดูหน้าตาของมันใกล้ๆสิ อยู่ข้างๆซินเดอเรลล่านะ แล้วต่อไปฟองนี้อยากให้เล่นแบบไหน ให้เล่นและโยนรับเหรอ เอ๊ะฮะ มีมีคนอีกคนหนึ่งบอกว่า มีคนอีก มีคนอีกคนหนึ่งบอกว่าอะไรนะ อ๋อให้ไปเล่นกับสไลเดอร์อันนี้ และเล่นยังไง อ๋อเล่นสไลด์เดี๋ยวทำให้ดู เห็นหนูอยู่บนนี้ไหม เดี๋ยวหนูจะเอาลงมาเองนะหนึ่งสองสาม เห็นใช่ไหมคะ แล้วมาเปิดกันเถอะค่ะ เดาสิว่าเป็นอะไร Toy Story เหรอ และเป็นหมาหรือว่าหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์เหรอ ถ้าคิดแบบนั้น เปิดเลย ถูกต้องค่ะ โอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้ นะถูกด้วยทำไมเก่งขนาดนี้ ทำไมเก่งขนาดนี้คะ ทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย และนี้จะเป็นอะไรเนาะมีคนคนนึงบอกว่า มีคนคนนึงบอกว่าให้ให้เล่นให้เล่นแบบไหนเนาะ อ๋อให้เล่นโยนและรับเหมือนกันเหรอ ให้เล่นโยนและโยนและรับให้ได้ อ่ะอ่ะอ่ะ มาเปิดกันเถอะคะคิดว่าเป็นอะไรนะ โรโบคาโพลี่ แล้วชื่ออะไร อ๋อแอมเบอร์ถูกหรือเปล่า ถูกด้วยค่ะ จากเรื่องโรโบคาโพลี่ชื่อว่าแอมเบอร์ และสุดท้ายเป็นอะไรคะ บอกว่าให้ ให้สไลด์ด้วยขา อ๋อแบบนี้ใช่ไหม ให้ ให้ให้รับไปมาเหรอ อ๋อให้รับไปมา โอเค อ๋อโอเคทายสิว่าเป็นอะไรอ๋อ ลาพันเซลเหรอ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวหนูประกอบร่างมันให้ดู นี่ค่ะ ลาพันเซล หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ นี่ตัวนี้คาทูริ ซินโดเรลล่า ทอยสตอรี่ แอมเบอร์ แล้วก็ลาพันเซลค่ะ ครบหมดแล้วค่ะ หนูจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า ว่าว่าหนูมีช่องแหละ ชื่อว่า ขุงขิง ขุงขิงแอนแม่ฟ้านั่นเอง แต่ตอนนี้หนูไม่มีอะไรจะรีวิวอีกแล้วค่ะ โปรดทราบ โปรดทราบ บ๊ายบายค่ะ